พรให้เรานะคะ ให้เราปังเหมือนวันอื่นบ้าง คนที่เกิดวันเสาร์ จึ้งมากจะบอกว่าแค่นี้แหละ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ พื้นฐานดวงโชคลาภเลยคนวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการเงิน จะสุขสบายในเรื่องของการเงินพระแม่แบบว่า ประทานพรมากลูกรักนะคะ ไอทศพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ มีวาสนาดีในเรื่องของการเงินมากๆนะคะ หรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้สามารถหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้เลย แล้วก็ไพ่ The Star ขึ้น อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะลงทุนอะไรทำอะไรเพิ่มเติมก็ทำได้ เพราะว่าไปในทิศทางที่ดีผลทุกอย่างจะออกมาดีหมดเลย ในสิ่งที่เราจะเริ่มทำในตอนนี้นะคะ และคนที่เกิดวันเสาร์พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ หรือว่าช่วงนี้ไปเจรจาพูดคุยอะไรกับใครก็ช่างจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่อาจารย์จะแนะนำว่าให้ออกไปหาอะไรใหม่ๆดูบ้างเผื่อจะได้ connection ใหม่ๆนะคะเผื่อที่แบบว่าเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่อะไรในตอนนี้มันจะได้แบบว่าค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีเกณฑ์การเดินทางจะเป็นการเดินทางที่โชคดีมากๆ แนะนำว่าการเดินทางในครั้งนี้แนะนำเลยนะ ให้เดินทางไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็จะได้โอกาสดีๆ สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินให้ไปขอเรื่องเงินด้วยได้ด้วยก็จะดี ส่วนในเรื่องการงานนะคะ คนวันเสาร์การงานไพ่ The Sun ขึ้น การงานจะรุ่งเฮงปังมากๆนะคะ การงานแบบว่าดวงพุ่งมากอะ่ะในเรื่องของการงานนะคะ จะดีขึ้นหรือว่าใครที่แบบว่าสามารถที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะยกย้ายตำแหน่งได้ก็มีเกณฑ์ยกย้ายหรือว่ามีเกณฑ์ที่แบบว่าได้โบนัสปรับเงินเดือนขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ การงานไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดเลย แล้วก็ในเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายการเสี่ยงโชคคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่ว่าให้วางแผนการเงินให้ดีนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ แต่ว่าถ้าใครยืมเงินในช่วงนี้ก็ยังไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะไม่ได้เงินคืนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็คนรอบข้างคนรอบตัวของคนที่เกิดวันเสาร์คนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ จะได้รับข่าวดีจากคนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ได้รับข่าวดีจากบริวารเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคนที่เกิดวันเสาร์อาจารย์จะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านดีเขาเตือนคนที่เกิดวันเสาร์มาว่าอย่าคิดมากหรือว่าวิตกกังวลกับอะไรที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือมาไม่ถึง หรือว่าอย่าฟุ้งซ่านในตอนนี้แนะนำว่าให้สวดมนต์มากๆจะดีมากๆ จะได้ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าเรื่องที่คิดกันไปอะคือ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ยังไม่ได้รุนแรงร้ายแรงขนาดนั้น อันนี้คือสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเตือนมานะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ก็เหมือนกันนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปจะลงทุนทำอะไรสามารถทำได้เลย เพราะว่าจะมีกำไรดีผลิดอกออกผลมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนวันเสาร์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะไพ่ครอบครัวขึ้นมาดีมากนะคะ จะมีครอบครัวที่ส่งเสริมดวงกันดี ถ้ามีลูกก็ลูกจะดีมากทั้งหมดทั้งบ้านเลยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักทำอะไรด้วยกันก็จะประสบความสำเร็จที่ไวมากๆ เป็นคู่ที่เสริมดวงกันดีทางครอบครัวเลย ถ้ามีลูกจะมีลูกที่น่ารัก แล้วก็เป็นลูกที่ให้คุณพ่อแม่มากๆนะคะ วันเสาร์ในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งคือนะคะไพ่พระพรหมขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่า คือไพ่พระพรหมขึ้นอะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่อง หรือว่าให้ขอพรจากพระพรหมด้วยได้ด้วยจะดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ได้รับข่าวดี ปัญหาอะไรที่เจออยู่ในตอนนี้ก็จะคลี่คลายลงและดีขึ้น บางครั้งแนะนำว่าให้นิ่งๆ จะพอปัญหานิ่งแล้วอะ พอปัญหาที่มันนิ่งแล้วอะเราก็จะแบบว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายอะเพราะฉะนั้นบางครั้งอะไม่ต้องแก้ปัญหาเลยอะส่วนคนโสดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อาจจะ มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ หรือว่าเจอคนที่ดี เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ จะเจอคนที่อบอุ่นมากๆ คนโสดนะจะเจอคนที่อบอุ่นรักครอบครัว แล้วก็สามารถดูแลเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าถ้าในช่วงนี้มีปัญหาอะไรอยู่ก็ตามที่ทำให้เรามืดแปดด้านนะคะ อาจารย์จะบอกเลยนะ ปัญหานี้ที่เราเจออยู่ อาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าเวลาเท่านั้นมันจะเยียวยาให้เราดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยาเรื่องนี้ให้ดีขึ้นค่ะ แล้วเราจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มีเท่านี้เลยค่ะ